ปูแบล็คเฮด โพสต์ภาพลุ้นรางวัลที่1คู่กับแจนจังแฟนสาว นักร้องรุ่นใหญ่ปูแบล็คเฮดได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า เมื่อคืนผลบอล 3-0 เมื่อกี้เจ้าตัวเล็กก็เจอไป3เข็ม ทำไมไม่ซื้อนะ 3003 เนี่ย จะได้มีลุ้นรางวัลที่1ไง โดยภาพที่ปูแบล็คเฮดนั้น ถ่ายคู่กับแฟนสาวแจนจัง เมื่อปูได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาเม้น และกดหัวใจให้กับความน่ารักและความ